วันนี้เรามาเรียนวิชาเกษตรกรรมกันนะคะ
<laughs>
พี่อยากรู้ทำไมอยู่ดีเลิกทำแบบไปทั้งคุยไหมพี่จะบอกว่าแพรดูโตขึ้นเยอะมากจากวิธีการพูดวิธีการพี่รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนละคนน่ะพี่ถามจริงๆ
แบบไปนั่งคุยดีกว่า ที่แบบ <laughs> ค่ะ
ปลูกเองไหมไม่ได้มาแบบว่าถ่ายรูปเหมือนเวลาคนไปฟิตเนสแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
<laughs>
วิแต่อันนี้น่ารักรองเท้าบูทชีสีชีปักเองหรือเปล่าน่ารักนะ ฮัลโหล น้องแพรสุดที่รัก How are you คิดถึงมาก
ร้อนไหมเนี่ย
ก็โอเคนะพี่เจอแพรครั้งสุดท้ายตอนงาน Beauty Award ป่ะ
เหรอทำไมนานจังเลยอะ
<laughs> ผ่านมากี่ปีแล้วนะ
โอ้ยนานมากแล้วแพรออกจากแต่งหน้านานมากแล้วอะใช่
7-8 ปีป่ะ เออพี่ถามหน่อยสิพี่อยากรู้ทำไมอยู่ดีเลิกทำแบบไปทั้งคุยไหมเพราะตอนนั้นคือแพรต้องบอกว่าคือ
<laughs> แบบไปนั่งคุยดีกว่า
number one ของประเทศอ่ะก็ดังในเมืองนอกดังอะไรเยอะแยะมากมายก็แบบ collaborate อะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็อยู่ดีๆพี่ก็งงไงว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีน้องแพรหยุดทำพี่อยากรู้มานานแต่พี่ก็รู้สึกว่าrespect
อืม
ว่าโอเคเผื่อเขาไม่
อืม
comfortable ที่จะพูดหรือเปล่ามันเป็น personal issue ของเขาหรือเปล่าจนผ่านมา 8 ปีถึงมา
เข้าใจ <laughs>
<laughs> คือเป็นคำถามที่อยากรู้แต่ไม่เคยกล้าถามไง
5 ปีแล้วค่ะ อื
มันเราไม่รู้ว่ามัน personal อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ม แพรว่ามันก็นิดนึงแหละพี่ชัยแต่ว่ามันตอนนี้แพร35เนอะแต่ตอนที่แพรอายุ27 28อะค่ะมันเริ่มมีคำถามในใจแล้วว่าเหมือนแบบเราเกิดมาทำไมวะ
โอ
เป้าห้มายในชีวิตเราคืออะไรอะไรเงี้ยคือเราพอเราทำตรงนั้นอะแพรทำมาเกือบ10 ปีใช่ไหม
อ่า
แล้วแพรรู้สึกว่าเหมือนแบบเราไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยอะค่ะในเรื่องของแบบจิตใจในเรื่องของ
อ่าฮะ
personal goal คนรอบข้างก็ตกใจที่ว่าเอ้ยเราเคยรักสิ่งหนึ่งมากๆแล้วเราหยุดกับมันอะไรเงี้ยถามว่าอิ่มตัวไหมก็ระดับหนึ่งถามว่าหมดไฟไหมเราว่าไม่นะแต่แค่รู้สึกว่าเหมือนแบบเปิดประตูช่องอื่นให้เราได้เหมือนไป
เออ อ่า อ่า
explore
อืมอืมอืม
ไป experience อะไรใหม่
พี่ว่ามันถึงช่วงชีวิตของแพรที่แพรโตขึ้นปะ
ๆอืม
แล้วแพรก็เริ่มเหมือนมองหาความหมายที่มันลึกกว่าอะไรอย่างนี้ไหมทุกวันนี้แพรรี่พายในวันนี้ทำอะไรอยู่
อ่า ใช่ใช่
ทำอะไรคะทำอะไรบ้าง
<laughs> จริงๆแบบมันก็
มีหลายโปรเจกต์นะดูท่าทาง
มีเยอะพี่ชัยแต่ก็คือเหมือนแบบด้วยความที่มันเป็นบทเรียนใหม่แล้วมันเป็นเส้นทางชีวิตของเราใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกระจายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆสิ่งที่ทำอยู่ปัจจุบันก็คือจะเน้นไปในเรื่องของงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมงานอนุรักษ์ภูมิปัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าไทยหรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่บรรพบุรุษมีมาในอดีตแล้วก็ส่งต่อมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วก็ตอนนี้กำลังแบบจดทะเบียนมูลนิธิอยู่
อ่า อ่า เออ อ่าฮะ อ๋อ เออนี่ไงพี่ไม่อยากคุยเรื่อง beauty กับแพรเท่าไหร่วันนี้เพราะพี่รู้สึกว่าแพรก็คงไม่ได้อะไรกับมันมาก
เรื่องข่าวที่เมื่อก่อนเราก็จะคุยกันแค่เรื่อง beauty เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเฮ้ยไม่ใช่วันนี้ปากแบบทำไมแวววาวสมมติแต่เมื่อก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบแลกเปลี่ยน
เอาเรื่อง beauty พี่ว่ามัน <laughs> เออใช่พี่เห็นการเปลี่ยนแปลงของแพรครั้งแรกคือแพรไปทำอะไรเกี่ยวกับผ้าไทย
คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เหมือนเราไม่ค่อยชัวร์แล้วว่าเราอยากจะทำอะไรต่อทีนี้ก็เลยเหมือนเดินสายอะค่ะไปตามจังหวัดต่างๆไปมหาลัยเพื่อที่จะเหมือนแบบไปเป็นวิทยากรในเรื่องของการแต่งหน้าได้มีจังหวะที่ได้รู้จักกับผ้าไทยที่อีสานซึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นส่วนตัวเนาะเพราะเราเป็นคนชอบสีสันเรารู้สึกว่าแบบว้าว
อืม อ่า
มันตื่นเต้นนะคะพี่ชัยที่เรารู้สึกว่าเออเราได้เห็นสีสันมากมายแต่มันมาจากใบไม้ มันมาจากเปลือกไม้ มันมาจากดิน มันมาจากแมลง มันมาจากอะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเราก็เห็นแม่ๆเขากำลังสาวไหมสีทองขึ้นมาอยู่ก็เลยก็บุกลงไปบ้านเขาเลย
อ่า เออ
อันนั้นคือครั้งแรกเนาะที่ขอนแก่นแล้วก็
แล้วไปบอกเขาว่ายังไงอ่ะ
เหมือน แม่ทำอะไรอยู่
อ๋อเหรอ
<laughs> ตอนแรกนึกว่าแม่ทำไปทองหยิบทองหยอดอะไรอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยเราไปด้วยความที่เราไม่มีอะไรเลยเราเหมือนคล้ายๆเป็นฟองน้ำไม่ได้มีความรู้เรื่องผ้าไทยหรือผ้าไหมหรือการย้อมสีธรรมชาติหรืออะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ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  อืม อืม
แล้วก็เขาก็ดีใจนะแล้วเขาก็เหมือนเปิดบ้านต้อนรับให้พาไปรู้จัก
อืม โดยที่เขาก็ไม่
<laughs> ใช่ใช่
ได้ตั้งตัวว่าอ้าวไม่ได้มีการนัดกันมาก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อโอเคเออแต่
อันนั้นคือครั้งแรกแล้วก็คือระหว่างวันอย่างนี้คือมันเป็นความรู้สึกเหมือนแพรได้กลับไปเป็นเด็กๆอะค่ะที่เหมือนแบบเอ้ยไปบ้านนี้ไปดูกันว่าบ้านนี้เขาจะเลี้ยงไหมนะ
อ่าอ่าอ่าอืม อืม
บ้านนี้เขาก็จะปลูกใบหม่อนนะ บ้านนี้ย้อมสี
อืม
บ้านนี้ทอ บ้านนี้สาวไหมหรืออะไร มันก็รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกสนุกสนานรู้สึกเหมือน
โดยที่เขาไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องซื้อผ้าเขาหรือว่าจะต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ให้เขาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออเป็นความน่ารักของคนท้องถิ่นเนาะ
ใช่แล้วก็ใช่ของใช่ใช่แล้วก็เหมือนแบบมันน่ารักมันเป็นวันที่หัวใจฟูก็เลยไปเกือบแทบทุกจังหวัดในอีสานเพื่อที่เราจะไปเรียนรู้ว่า
อืม อืม
ภาพท้องถิ่นแต่ละที่มีที่ไหนบ้างสีธรรมชาติล่ะ
อ่า อืม
สีท้องถิ่นลายท้องถิ่นได้เห็นวิถีชีวิตมันก็ค่อยๆเหมือนแบบทำให้เรากลับมา
อืม
เข้าใจรากเหง้าแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น
อย่างอันนี้ผ้าจากที่ไหนจ๊ะ
อันนี้เป็นผ้าทางมีอันนี้เป็นมัดหมี่ข้างบนค่ะอันนี้ข้างล่างแปลว่าน่าจะเป็นอุทัยธานีนะ
ก็คือแพรก็เลยเริ่มมองว่าเฮ้ยจริงๆมันน่าจะเอามาทำอะไรได้มากกว่าให้แบบคนเราใส่ชุดไทยไปวัด
<laughs> ใช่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 ก็คือสามารถใช้จริงได้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ไหม อ่าคือเด็กวัยรุ่นก็สามารถใส่ได้ไม่ต้องดูแก่
ใช่ใช่คือจริงอย่างวันเนี้ยที่ใส่มาคือเป็นผ้าซิ่นนะคะแต่ว่าแพรก็
เออ
mix match กับแบบรองเท้าไนกี้รองเท้าสีเหลือง
เออ เพราะแต่ก่อนพี่จำได้ว่าอย่างก็จะฮาราจูกุมากก็จะดูเป็นแบบ
<laughs> ใช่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 จะมีความแบบฮาราจูกุ
ก็จะดูแบบว่า street สุดเลยทีนี้เนี่ยพอพี่เห็นแพรเอามา mix กับผ้าไทยพี่ก็รู้สึกว่า Amazing ว่าโอ้มันก็ได้เนาะ
เออมันก็จับคู่โทนสีอะไรแบบนี้แหละ
คือสำหรับพี่อย่างหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่าพี่มีความคิดเสมอว่าผ้าไทยมันร้อนมันเลยอาจจะไม่เหมาะกับ practical ในชีวิตประจำวันหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าอ่า ไม่ใช่เลยค่ะเพราะว่า
มันมีหลายแบบ
มันมีหลายแบบมากคำว่าผ้าไทยมันแบบกว้างแบบกว้างมากแล้วมันคือความหลากหลายของวัฒนธรรมพอเราได้มีโอกาสสัมผัสชุมชนหลายๆที่แพรขยับไปอยู่เหนือค่อนข้างเยอะก็คืออยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำพวกค่ายต่างๆด้วยค่ะค่ายธรรมชาติเปิดโอกาสให้เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับตัวเราเองเปิดโอกาสให้เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติ
อ่าอ่า ค่ายนี่หมายถึงว่าแพร organize เอง
เป็นกลุ่มชุมชนที่อยู่ที่เชียงดาวเชียงใหม่ค่ะแล้วก็
อ๋อคือเขามีค่ายนี้อยู่แล้ว
ค่ะในส่วนของแพรที่แพรเข้าไปทำก็คือจะเป็น แพรี่พาย Smiley Camp ก็จะมีเวิร์กช็อปเป็น section ของแพรค่ะแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบสีสันถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะเป็นแบบสีสันฤดูร้อนที่แพรก็จะนำดอกไม้ฤดูร้อนที่สามารถเก็บได้อะไรเงี้ยมาสกัดคั้นเป็นสีแล้วก็สามารถมา
อ๋อ เออ พี่เห็นสวยมากเหมือนเป็นแลบของเราเล็กๆทดลองอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ทาปากหรือ <laughs> ใช่ใช่ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเป็นส่วนที่แพรเหมือนแบบพาให้ทุกคนได้เอาเสื้อผ้าของตัวเองเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะมาย้อมผ้าจากสีจากป่าสีจากดินสีจากอะไรแบบเนี้ยเออจริงๆไม่ใช่มาก็ได้นะสนุกมันคือเรา
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจอ่ะ
คือเราชอบที่เวลาเราอยู่กับธรรมชาติมันทำให้เรายิ้มแล้วเราเหมือนแบบออร่าเราออกอะ
อ่า แล้วมันมีเมื่อไหร่อะไรยังไงค่ายเนี้ย
ต้องติดตามในเพจค่ะใช่ขึ้นดูกับใช่ใช่เชียงดาว
ต้องติดตามในเพจของค่ายเชียงดาว
Classroom ที่เราไป
คนที่ไปส่วนใหญ่เขาจะเป็นเด็กหรือเปล่าจะมีผู้ใหญ่แบบพี่ไหม
มีหลายมีหลายมีค่ะมีหลายมีหลาย
มีผู้ใหญ่ใช่ไหมอ๋อโอเค
มีเพื่อนคุณแม่เพิ่งไปอยู่5 วันไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณมือถือไม่มีห้องอาบน้ำ
อ๋ออ๋อเหมือนไปปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะ
<laughs> คล้ายๆค่ะแต่คือเราได้มีโอกาสอยู่กับเพื่อนในค่ายเนอะแล้วมันจะทำให้เกิดบทสนทนามากขึ้นทำเล่าก็มีนะ
<laughs> เออคล้ายๆอ๋อทำแล้ว
<laughs> ใช่
คือจริงๆพี่ว่ามันเหมือนพาเรากลับสู่ธรรมชาติให้ยุ่งกับเทคโนโลยีให้น้อยที่สุดให้มีปฏิสัมพันธ์กันแบบเหมือนมนุษย์จริงๆ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่แล้วแพรรู้สึกว่าพอเราเรียนจบแล้วเรามาทำงานเลยแล้วเราอยู่ในวงการ
เออ
beauty อยู่กับหน้าจอมือถือเราอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ตัดวิดีโอคือเราไม่มีมันเขาเรียกว่าอะไรนะสัมปฏิสัมพันธ์กับใครเลยอะค่ะแล้วส่วนมากมันก็คือเหมือนแบบทำงานทำงานทำงานแล้วพอกลับมาทำตรงนี้หรือสิ่งที่ทำอยู่นะปัจจุบันรู้สึกว่าแบบมันดีอะเออแล้วเรารู้สึกว่าเราทำให้เศรษฐกิจในชุมชนมันเกิดการแบบหมุนเวียน
อ่ะ ปฏิสัมพันธ์ อ๋ออ๋อ เออ แล้วอันเนี้ยเราปลูกกินเองเราปลูกไว้ขายเราปลูกไว้ทำอะไร
ค่ะ มีหลายมิติเหมือนกันก็ช่วงล็อกดาวน์โควิดเป็นช่วงที่กลับมา
เออ
depress อีกรอบหนึ่งตรงที่ว่าเราติดอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วเรา
เออ เพราะเราไม่ได้ไปใช่ไหมะ
ใช่มันเป็นช่วงที่จิตใจแบบย่ำแย่มากเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถหาทางออกกับความรู้สึกอันขุ่นมัวของใจเราได้เลย
เขาเรียกว่าเสพติดธรรมชาติไปแล้ว
<laughs>
<laughs> เออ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 
ใช่ แล้วเราพอยิ่งคือเมื่อก่อนออกตลอดเวลาเราอยู่กรุงเทพเนาะแล้วพอเราไม่ได้ออกเลยอยู่ในห้องนี่มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่ว่ากูโคตรเครียดเลยอะ <laughs>
อืม อ๋อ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 
แล้ววิธีที่สามารถระบายความเครียดของแพรคือการปลูกผักปลูกต้นไม้เราตั้งหลายๆเป้าเนาะก็คือว่าเราคำถามแรกคือจะเป็นไปได้ไหมถ้าคนในเมืองสามารถมีแหล่งอาหารให้กับตัวเองได้ให้กับครอบครัวได้ให้กับเพื่อนฝูงได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือในเรื่องของว่าพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพเนี่ยน้อยมากแล้วเราสามารถมีพื้นที่สีเขียวตรงนี้ได้ไหมพื้นที่ตรงนี้มันกลายเป็นพื้นที่ที่มันบำบัดจิตใจอะ
อืม อืมอืมอืม
พอเวลาได้แบบถอดรองเท้ามาเดินกับหญ้า
อืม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 
เราได้เอามือสัมผัสดินอะไรเงี้ยคือมันได้หลายมิติมากๆที่มันไม่ใช่แค่ของกินแต่มันในเรื่องของเหมือนแบบสมาธิมีความ <laughs> เป็นวัดนิดๆเหมือนกันนะที่เรารู้สึกว่าบำบัดตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบสุดท้ายแล้วแพรกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งแล้วแววตาแพรมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบ
อ่า <laughs> บำบัดจิตใจ พี่จะบอกว่าแพรดูโตขึ้นเยอะมากจากวิธีการพูดวิธีการคุยสมัยก่อนพี่จะบอกเลยว่าแพรพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs>
<laughs> ทุกวันเนี้ยแพรดูเรียบเรียงความคิดระบบอะไรทุกอย่างมันเป็นแบบพี่รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนละคนอะจริง
ใช่ใช่ แล้วเราขอบคุณธรรมชาติเนาะจริงเพราะเหมือนแบบมันแพรคิดว่าแบบตัวเองคงไม่มาถึงขนาดนี้ค่ะถ้าเราไม่ได้ออกไปสัมผัสกับธรรมชาติและเมื่อก่อนแพรรู้สึกว่าแพรต้องการที่จะให้แบรนด์ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เยอะๆรู้สึกว่าเหมือนแบบเรามีความสุขกับการที่เราได้ถ่ายรูป
ๆอ๋อ ได้ลอง
เราได้ลองเราได้เหมือนแบบ go crazy กับอะไรหลายๆอย่างแต่สุดท้ายแล้วเหมือนแบบแพรรู้สึกว่าเวลาที่เรามีอยู่บนโลกนี้มันน้อยมากค่ะ
อ่า อืม
แล้วก็อยากที่จะเหมือนแบบสร้างความแตกต่างกับตัวเองเราสามารถสร้าง Impact แต่
อืม
Impact ของแพรมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่มันฉาบฉวยแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันเป็นบทเรียนที่มันแพรรู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่รู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราอยากที่จะเอาเวลาตรงเนี้ยไปช่วยชาวบ้านดีกว่าไหม
อืม
หรือไป โตขึ้นในฐานะมนุษย์อะ
พี่ถามจริงๆ
ค่ะ
ปลูกเองไหมจริงๆปลูกเองจริงๆไม่ได้ว่าแบบ
ปลูกเองปลูกเองค่ะ พี่ชัยดูสิความดำของหนูขนาดนี้
มา ไม่ได้มาแบบว่าถ่ายรูปเหมือนเวลาคนไปฟิตเนสแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วคนไม่ใช่ใช่ไหมคือปลูกเองแล้วเราเลือกต้นที่เรามาปลูกยังไงอ่ะคือแบบหรือว่าตามใจอยากจะปลูกแล้วก็ปลูก
<laughs> ปลูกเองใช่ จะเป็นโรคจิตสักนิดนึง เออ เริ่มแรกคือตามใจเลยค่ะหลังๆคือเราทำนี่คือจะเข้าปีที่2แล้วก็คือเราจะเข้าใจในฤดูกาลมากขึ้นแต่ทีนี้ก็จะมีตามใจฉันอย่างเช่นแบบคำแสดที่ให้สีหลายๆอย่างคือแพรก็รู้สึกว่าก็ยังมีบ้างนะที่แพรอยากที่จะเหมือนแบบปลูกบีทรูทเพื่อจะเอามาทาปากคำแสดมาลองทาแก้มหรืออะไรเงี้ย
เออ พี่เห็นมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนทำลิปสติกป่ะ
เดี๋ยวหนูเอาให้ดูอันนี้คือคำแสด
อ๋อเนี่ยพี่สงสัยว่านี่คืออะไรรูปร่างเหมือนหัวใจ
ใช่ คำแสดเนี่ยก็คือจะมี pigment นะคะเดี๋ยวหนูก็ต้องเอาน้ำนิดนึงคือคำแสดเป็นพืชให้สีค่ะสิ่งที่เราใช้คือเมล็ดของเขาสี pigment นะคะมันจะเคลือบอยู่ตรงเมล็ดของเขา
อ่าฮะก็คือไอตัวเมล็ดนี่แหละเป็นตัวให้สี
ใช่
อุ้ยนี่ไงเห็นละมีสีแดงส้มๆอีดๆเป็นคอรัล
ตัวสารให้สีเนี่ยค่ะสามารถนำมาประกอบอาหารได้
อ๋อเข้าปากได้
ค่ะ เข้าปากได้กินได้
มาทาแก้มได้ใช่ไหมเนี่ย
ทาได้ค่ะทาได้
อ๋อเหรอ
สวยนะคือแพรรู้สึกว่าทาปุ๊บนี่คือหน้ามัน bright เลยอะพี่ชัย
แล้วตอนนี้พี่ทาปากได้เลยไหมอะ
ได้ค่ะ
สวยไหมมีสีปะ ออกส้ม
เออมันจะออกแบบหน้ามัน bright อะเอาไปเล่นนะก็ได้นะคะ
สวยเห็นไหม เอาไปเลย <laughs> มันจะเลิกใช้
เอาไปลองเล่น
blush serum ของพี่ละ <laughs> แล้วพี่ถามหน่อยสิว่าแอบเข้าเรื่อง beauty นิดนึงทุกวันนี้เวลาเราไปบุกป่าฝ่าดงอะไรอย่างเงี้ยหรือเราอยู่ต้องมาปลูกพรวนดินบนดาดฟ้าอะไรเงี้ย เรายังดูแลผิวไหม
โอ้ยเขินมากเลย <laughs> อันนี้ <laughs> คือมันมีช่วงหนึ่งที่พอเราโคตรจะแบบสาย activist มากๆเลยนะมันทำให้เราอยู่ยากมากคือแพรไม่ใช้
อ่า
Product อะไรเลยซึ่งหลังๆก็คือเริ่มเป็นฝ้าแล้วแต่ตอนนี้แพรกลับมาใช้แป้งร่ำ <laughs> ทานาคา
อ๋อแป้งธนาคารของพม่าใช่ไหม
แล้วก็ <laughs> ใช่ก็ดีค่ะแพรรู้สึกว่ามันก็ protect เราจากไอตัวเวลาเราทำสวนอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่ชัยเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้แพรไม่ใช้แชมพูแล้ว
อ๋อใช้แป้งธนาคา ร เอาใช้อะไรอ่ะไม่สระผม
ไม่สระด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ
จริงเหรอ
อืม
แล้วมันโอเคไหม
ไม่เหม็นด้วยนะ
อ๋อเหรอสระด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียว
ไปอยู่ป่ามาแค่อาบน้ำในลำธารหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าผมมันดีกว่าเราใช้พวกครีมนวดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างแต่ช่วงเดือนแรกนี่คือแบบผมคือแบบยอนสุเกะมันสุเกะแบบ
อ๋อคือมันก็คือมันยังปรับไม่ได้ถูกไหมมันยังงงอยู่
น่าเกลียดมาก ใช่ใช่แต่ตอนนี้โอเคแล้ว
คือหนังศีรษะมันยังงงอยู่ถูกไหมเราแค่ใช้น้ำเปล่าสระผมปุ๊บ
ค่ะแบบเออ ถูถูถู
มันก็เริ่มปรับ balance ของตัวมันเองอุ้ยตายละน้องแพรคือหนูเป็นคนสุดโต่งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
<laughs> จากที่ beauty จ๋าจนวันนี้คือแบบว่าล้างหน้าสระผมอาบน้ำด้วยน้ำเปล่า
เออ แต่มันก็เป็นการดูแลตัวเองอีกแบบหนึ่งอะค่ะคือที่เหมือนแบบเราพยายามปรับตัวให้กลับมาเป็นมนุษย์มากขึ้นอะ
เออ ซึ่งจริงๆเราก็ไม่ได้ทำให้แพรดูเปลี่ยนไปด้วยเลยนะ ก็คือแพรก็ยังดูหน้าตาน่ารักสดใสเหมือนเดิม ตายละ happy ดีใจไปเดินดูสวนกันดีกว่าป่ะ
ได้เลยค่ะ ด้านนี้ที่พี่ชัยเห็นที่เป็นโครงก็จะเป็นพืชที่เลื้อยเนาะพวกถั่ว
อ่าไม้เลื้อยอ่ะ
ตรงนู้นมีเมลอนใช่ค่ะอันนี้คือถั่วแดง
อันนี้คือถั่วเหรอ อุ้ยแล้วอย่างนี้เราก็ทำแบบของหวานจากถั่วแดงกินเองได้สิ
ใช่ว่าจะทำโดรายากิ
โอ้ยตายแล้วเปรี้ยวอ๋อนี่คือถั่วแดงบีบออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
<laughs> นี่นะคะลองแกะ ใช่
วันนี้เรามาเรียนวิชาเกษตรกรรมกันนะคะ
<laughs> ด้านนี้เป็นผักฤดูหนาวค่ะที่ยังเหลืออยู่จากช่วงที่แพรปลูกตรงปลายปีเนาะกะหล่ำบรอกโคลี่กะหล่ำดอก
<laughs> อ่า โอเค ให <gasps> ญ่แล้วสวยมากด้วยนะแล้วอันนี้คือ <coughs> ว้ายมีสตรอเบอรี่ด้วย
<laughs> สตรอเบอรี่ค่ะ นี่อันนี้ดอกสตรอเบอรี่
โอ้ตายแล้วพี่เห็นมีมะนาวด้วยใช่ไหม
ดู ใช่ฝั่งนี้จะเป็นโซนเลมอนค่ะมะนาวเลมอนมะกรูดอะไรที่แบบเป็นกลมๆด้านนี้มีมะเขือเทศปลูกช่วงนี้กำลังสวย
อ๋อค่ะ มะเขือเทศอันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
มันเป็นพันธุ์ฟักทองค่ะแต่ว่าอิตาลีแพรจำไม่ได้
พันธุ์ฟักทองแล้วรสชาติเหมือนมะเขือเทศทั่วไปไหม
เปรี้ยวค่ะ
อ๋อเปรี้ยว
ใช่แล้วก็
อันนี้โรสแมรี่ป่ะ
ด้านนี้โรสแมรี่ใช่ค่ะอยากปลูกว่าตอนที่เวลาเดินออกมามันจะได้เหมือนแบบเป็นคล้ายๆ welcome zone ที่แบบว้าวอะไรเงี้ยเอาตางๆใช่ค่ะมีแซมแซมกะเพราโหระพาแล้วก็พวกผักที่ใช้ในครัวทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพี่เห็นมีเหมือ่นกะเพราด้วยใช่ไหม อ๋อ โอ้ยมีพริกอันนี้พริกอะไรอ่ะ
โซนกระถาง พริกของที่เชียงดาวอะค่ะโซนนี้จะเป็นโซนกระถางที่แบบลองดูว่ามันจะรอดไม่รอดมีอะโวคาโดโกโก้กาแฟ
อ๋อ อ๋อ รอดไหม
มะพร้าวก็ยังขึ้นมาอยู่แต่ว่าก็
อ๋อ
ยังไม่มี
มีข้าวโพดหวานด้วย
ไปไหนใช่
นี่มีกล้วย
ค่ะ <laughs> มีคนบอกว่าเล็บมือนางแต่แพรไม่ได้อันนี้แฟนคลับส่งมาให้
<laughs> อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรคะ ใช่ไหมพี่กำลังจะบอกว่าเล็บมือนางอ๋อแฟนคลับส่งมาให้
แล้วเขาบอกว่าต้นเนี้ยจะสูงเท่าน้องแพรก็จะมีลูกแล้ว <laughs> แล้วมันก็เลยน้องแพรไปแล้ว
อ๋อเหรอแล้วได้กินยัง
ยังเลยค่ะ
ยังเลยใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวรออยู่
วิแล้วอันนี้อะไรอันนี้สวย
กวางตุ้งดอกไม้ไฟส่วนมากจะปลูกอะไรที่มันกินได้อะค่ะพี่ชัยจะได้เหมือนแบบเล่นๆด้วยก็ประมาณนี้ก็มีสนามหญ้า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีโซนเห็ด
โอ้สวยงามอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ดอกพุดค่ะพอดีเพิ่งขุดเขาขึ้นมาจะมันใหญ่เกินไปแล้ว
อืม โอเค น้องแพรมีอะไรอยากจะฝากให้คนติดตามไหมสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เรารณรงค์หรือสิ่งที่เราแบบอยากสร้างแรงบันดาลใจ
ช่วงนี้ก็ <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนทำวิดีโอคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับการแปรรูปพวกผักอินทรีย์อะไรเงี้ยค่ะก็ลองมาดูก็ได้เผื่อจะได้เมนู
อ๋อ อ๋อ
อร่อยๆ
ใน Instagram
Instagram แล้วก็ใน Facebook ค่ะ
ใน Facebook นะฮะยังไงก็ thank you นะจ๊ะ ผู้หญิงของชัย EP นี้น้องแพรแพรี่พายอ่ะ